ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ พบกับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ วันนี้นะฮะผมเนี่ย จะมาสอนท่านผู้ชมฮะเกี่ยวกับการรักษาหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับท่านผู้ชมที่เปิดมาเจอคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ เพราะท่านผู้ชมนั้นจะได้พบกับวิธีสอนให้ท่านผู้ชมนั้นไปบำบัดตัวเองนะฮะให้หายจากอาการทรมานจากหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ หลายๆท่านนะชมคลิปผมมานานแล้วนะครับ แล้วก็ ยังมีความกังวลใจอยู่นะครับว่าเอ๊ะ มันทำยากมันทรมานนะแล้วก็ทำไม่ได้ดั่งใจที่เราต้องการสักทีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคด้วยนะฮะว่าทำอย่างไรนะฮะมันถึงจะ ได้ผลนะครับ <coughs> อย่างแรกเราต้องคุยกันก่อนเนาะว่าเพราะว่ามีผู้ป่วยท่านใหม่หลายๆท่านนะเข้ามาชมคลิปด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผู้ป่วยท่านเก่าก็ต้องรับฟังไปด้วยนะครับ หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นครับท่านผู้ชมมันก็จะปวดหลังแหละครับ แล้วก็มีอาการเข้าไปที่เบ้าก้นครับแล้วก็ร้าวลงขาครับคราวนี้ก็จะมีอาการชาที่ฝ่าเท้านะครับเจ็บที่หน้าแข้งเจ็บที่ขานะครับ เจ็บที่หลังข้อพับบ้างแล้วแต่นะครับแล้วแต่อาการแต่ส่วนมากก็จะปวดที่ก้นก่อนในก้นก็จะรู้สึกว่า มันจะมีลูกๆอยู่ที่ก้นนะฮะ เป็นกลมๆเลยเอามือกดๆดูนะจะรู้สึกว่ามันก้อนอะไรก็ไม่ต้องตกใจนะครับท่านป่วยท่านใหม่นะมันไม่ใช่เนื้อร้ายอะไรนะมันเป็นกล้ามเนื้อที่หดตัวเพราะเกิดความเจ็บปวดมากนั่นเองนะครับ คราวนี้อาการมันหนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีอาการ ปวดจัดนะฮะปวดแบบทนไม่ไหวอ่ะมันเหมือนปวดฟันอ่ะปวดจนร้องไห้อ่ะนะฮะ บางคนนี่ตีสองตีสามต้องไปโรงพยาบาลเลยนะเพราะปวดจัดนะปวดชานะครับ คราวนี้พอเป็นหนักขึ้นเนี่ยอาการมันก็จะมีหลายระดับนะครับถ้าเป็นหนักมากๆเนี่ยมันก็จะเดินไปไกลไม่ได้แล้วครับเดินไปประมาณสัก 4-5 ก้าวเนี่ยก็ต้องนั่งนะครับ บางคนนั่งเอาไม่อยู่ก็ต้องนอนครับเพราะปวดจัดนะครับปวดมากๆเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยพอเป็นหนักมากกว่านั้นเนี่ย อาการที่หนักจัดๆเลยก็คือลุกขึ้นมานั่งไม่ได้ละพอลุกขึ้นมานั่งปุ๊บเนี่ยจะเหมือนกับกระดูกชนกัน กระดูกหลังอะเหมือนแบบจืดปวด สะท้านไปทั้งตัวเลยนะฮะก็เลยต้องเอนตัวลงไปนอน ก็จะเบาสุดนะฮะการเอนตัวลงไปนอนไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะเจ็บเหมือนกันปวดเหมือนกันแต่เบาหน่อยนะครับก็เลยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปเลยนะครับ กรณีนี้นะสำหรับผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย มันจะมีท่าบำบัด5ท่านะให้ท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูคลิปใครไม่เห็นก็กดติดตามซะแล้วก็จะมีคลิปเก่าก็ย้อนกลับไปดูว่า คนที่ติดเตียงแล้วเนี่ยต้องทำท่านอน5ท่าอย่างไรนะถึงจะลุกขึ้นมาทำท่ายืนได้ซึ่งวันนี้ผมจะสอนท่ายืนนะครับ พอถึงอาการมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับทุกคนจะมีอาการแบบนี้คนที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ ขาจะค่อยๆชามากขึ้นแล้วก็เล็กลงเล็กลงขาจะลีบไปข้างนึงแหละนะฮะถ้าเกิดสังเกตดีๆนะฮะเราจะเห็นว่าขามันจะลีบและเล็กไปข้างหนึ่งนะครับ อาการปวดก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับแรกๆกินยาอาจจะอยู่พอนานเข้ามันจะไม่อยู่แล้วหมอนัดฉีดยาพอนัดฉีดยาก็เอาไม่อยู่แล้วฮะเพราะความปวดทวีความรุนแรงขึ้นนะครับ สุดท้ายก็ต้องบำบัดนะฮะบำบัดทำท่า action หลายอย่างนะครับ ก็ไม่ดีขึ้นนะฮะบางคนก็ได้แค่เบาบางครับแต่ก็ยังเป็นอยู่นะฮะ สุดท้ายแล้วหมอก็นัดผ่าครับ ผ่าหลังฮะซึ่งหลายคนไม่อยากผ่านะเพราะว่า มันก็นะเราไม่อยากผ่าแล้วดูนะมันน่ากลัวนะครับ ใครที่จะผ่าหลังก็พยายามอ่าน หนังสือ นะฮะหนังสือใบเอกสารที่หมอให้มาอ่านดีๆนะฮะแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นผมว่าลองทำท่าผมก่อนดีกว่านะฮะเผื่อท่านจะ ดีขึ้นแล้วก็หายเหมือนเพื่อนๆที่ลงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะใครยังไม่มั่นใจก็ลองอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับก็จะมีท่านผู้ป่วยหลายท่านเลยฮะที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายนะครับเขาก็จะมาช่วยลงคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับอ่ะคราวนี้มาถึงเรารู้แล้วอาการเป็นแบบนี้สำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับส่วนคนที่มีอาการแบบที่ผมว่าเนี่ย แล้วยังไม่มั่นใจว่าเป็นหรือเปล่าไปให้ท่านหมอตรวจก่อนนะฮะไปให้หมอท่านตรวจก่อนว่าเราเป็นทำ MRI ทำเอ็กซเรย์แม่เหล็กอะไรก็ตามนะฮะทำแล้วให้เขาฟันธงว่าเราเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นค่อยมาปฏิบัติตามท่าที่ผมสอนนะครับส่วนโรคอื่นผมไม่รู้จริงๆนะครับอาการใกล้เคียงแต่มันไม่ใช่นะมันก็มีนะครับอ่ะวันนี้เรามาดูกันว่าทำไมมันถึงเป็นอาการอย่างนี้ได้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรฟังดีๆนะครับถ้าเกิดฟังเข้าใจแล้วท่านผู้ชมเนี่ยจะไม่โดนใครหลอกอีกต่อไปแล้วนะฮะและท่านผู้ชมก็จะระมัดระวังตัวจะไม่ไปทำอะไรที่มันผิดพลาดอีกต่อไปแล้วถ้าฟังตรงนี้เข้าใจนะครับอ่ะดูนะฮะ หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับมันจะเป็นวุ้นครับหมอนเนี่ยเป็นวุ้นนะฮะมีลักษณะเป็นวุ้นนะครับ กระดูกคนเรานะข้างหลังมันจะมีหลายสิบข้อนะท่านผู้ชมนะวุ้นตัวนี้ก็คือหมอนรองกระดูกมันจะรองกระดูกไว้ครับไม่ให้กระดูกนั้นชนกันนะครับแล้วก็ทำให้กระดูกเราเนี่ยโยกเอ็นก้มงอได้มีอิสรภาพนะครับมีประสิทธิภาพมากนะครับ เพราะฉะนั้นหมอนรองกระดูกสำคัญสำคัญมากเลยนะครับอย่าได้เอามันออกไปนะครับขอร้องเลยนะครับ คราวนี้มันไหลออกไปครับท่านผู้ชมมันจึงเกิดอาการเช่นนี้นะมันไหลออกไปครับปึ๊ด พอไหลออกไปเงี้ยกระดูกก็จะชนกันเลยครับกระดูกชนกันไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาหรอกกระดูกชนกันเวลาทำ MRI เอ็กซเรย์แม่เหล็กอะไรพวกก็ตามเนี่ยนะ จะเห็นว่ากระดูกมันชนกันนะหมอนรองกระดูกไม่มีละประมาณ L4 L5 เราจะเห็นประมาณนี้นะ ซึ่งอย่าตกใจนะฮะหมอนรองกระดูกมันไหลออกไปครับมันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทครับซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกันอยู่ด้านหลัง ถ้ามันทับเส้นเลือดเส้นประสาทเนี่ย มันจะมีอาการอย่างที่ว่าครับทับเส้นเลือดเลือดก็ไม่ไปเลี้ยงขาเข้าใจนะครับทับเส้นเลือดเลือดไม่ไปเลี้ยงขาทำให้ขาชาแล้วลองเอามือจับ ข้อมือเราแน่นๆดิค้างไว้เราจะชามือเลยเพราะเลือดมันไม่ไปเลี้ยง นี่หลักการง่ายๆนะฮะ พอนานเข้านานเข้ามันก็จะลีบลงนะฮะถ้าโดนกดทับเส้นเลือดมากๆนะครับ เส้นที่2คือเส้นประสาทครับส่วนมากมันจะทับกันคู่กันเพราะมันเส้นอยู่ใกล้กันครับเส้นประสาทมีหลากหลายนะท่านผู้ชมพอมันทับเส้นประสาทปุ๊บจะมีอาการปวดเคืองทรมานอย่างที่ผมบอกนะครับบางทีไปทับเส้นประสาทที่ไม่สามารถควบคุมปัสสาวะอุจจาระได้อันนี้ โชคร้ายเลยนะครับอันนี้โชคร้ายเลยนะไม่สามารถควบคุมได้นะครับ อ่ะคราวนี้เราจะทำให้มันหายเนี่ยทำยังไงนะครับ เราก็จะเอาหมอนรองกระดูกตัวนี้กลับมาไว้ที่เดิมครับในเมื่อมันไหลออกไปได้มันก็กลับมาได้ครับเพราะมันเป็นวุ้นมันมีรากใยติดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้นะว่าทำยังไงมันถึงจะดึงกลับมานะครับเราต้องจบกระบวนการตรงนี้ให้เข้าใจก่อนท่านผู้ชมจะได้ระมัดระวังตัวเองนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงท่านผู้ชมเข้าใจแล้วคือหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทจึงเกิดอาการนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมฟังดีๆนะไม่มียาชนิดใดนะครับที่กินเข้าไปแล้วกระดูกมันจะง้างออกจากกันกรึบ ไม่มีนะครับ ไม่มีเด็ดขาดนะครับ ยาอะไรก็ตามกินเข้าไปไม่มีทางครับที่จะทำให้กระดูกง้างออกจากกันแล้วหมอนรองกระดูกกลับมาไม่มีทางแต่มันจะทำให้เราลดปวดลดชาลดทรมานได้นะครับในระยะหนึ่ง อ่ะคราวนี้มันไหลออกไปได้ยังไงนะครับมันไหลออกไปเพราะว่าตัวเราเองนั้นทำอะไรซ้ำซากครับ เรามักจะนั่งหลังค่อมซ้ำซากเรามักจะยืนนานซ้ำซากเรามักจะก้มหยิบของหนักๆซ้ำซากคำว่าหนักๆเนี่ยประมาณสักครึ่งโลถือว่าหนักแล้วนะครับถ้าเกิดคุณหยิบผิดท่าเช่นก้มไปยืดไปหยิบอะไรเงี้ยมันก็ผิดนะครับอ่ะคราวนี้การที่ท่านผู้ชมนั่งนานยืนนานเกินเนี้ยส่งผลให้เป็นแน่นอนนะครับนานแค่ไหนวันหนึ่งถ้าท่านผู้ชมยืนหรือนั่งนะครับนานเกินวันละ 3-4 ชั่วโมงนะแล้วติดต่อกันเป็นระยะเวลา5 ปี 6 ปี 7 ปีบางคนเป็น10 ปีเลยนะแน่นอนครับเป็นแน่ๆครับเป็นมากเป็นน้อยก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นไปดูนะว่าอาชีพที่เราทำนั้น กิจกรรมที่เราทำทุกวันนั้นมันมีการนั่งนานยืนนานไหมนะครับถ้ามันมีเราก็หลบเลี่ยงนะครับไปศึกษาซิว่าการนั่ง ที่ดีนั่งยังไงนั่งตัวตรงหลังตรงนะครับอย่านั่งหลังค่อมนะครับ นะหลากหลายอาชีพนะหลากหลายอาชีพที่ต้องยืนนานนั่งนานยกของหนักนะครับลองไปนึกดูนะเช่นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับที่ผมแนะนำบ่อยๆมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่นั่งนานนะ แท็กซี่นะครับพี่ๆที่ขับแท็กซี่นะครับพนักงานนั่งทำงานออฟฟิศเนี่ยครับนั่งโต๊ะคอมนั่งหลังค่อมนะฮะนั่งเล่นเกมนานๆก็เป็นนะครับยืนนานในห้างสรรพสินค้าขายของตามตลาดนัดเป็นหมดนะครับช่างเสริมสวยช่างตัดผมเป็นเยอะนะครับ ชาวนานะชาวไร่ชาวสวนยางเป็นกันเยอะเพราะก้มไปนะครับก้ม ก็คือการนั่งนานยืนนานนะครับต่อไปก็คืออะไรกระแทกครับการที่เรากระแทกมากๆกระแทกบ่อยๆ อะไรก็ตามที่กระแทกบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเล่นกีฬานะครับเป็นหมด นักบาสนะนักวอลเลย์บอล นักตะกร้อเป็นง่ายเลยเพราะกระโดดกระแทกกระโดดกระแทกนะครับ เป็นง่ายอุบัติเหตุจากการรถล้มรถคว่ำเป็นง่ายครับตกจากที่สูงก็เป็นสุดท้ายที่แบบโคตรจะโชคร้ายเลยก็คือการไอจามนะ แค่ไอกับจามเนี่ยก็สามารถเป็นได้แล้วนะครับ มันอยู่ที่ความซวยของแต่ละคนด้วยนะครับอ่ะเข้าใจหมดแล้วเนาะเข้าใจกันแล้วนะครับฟังให้ดีๆแล้วเข้าใจนะต่อไปนี้ท่านผู้ชมจะไม่โดนใครหลอกละเนาะว่าเฮ้ยมียาหม้อสมุนไพรอย่างดีเลย 2-3 พันกินแล้วหายอย่าไปเชื่อนะฮะมันได้แค่บรรเทานะครับ แล้วก็ การที่ไปดัดไปตอกไปทุบจุดที่นั้นแล้วเขาไม่รู้เนี่ยมันจะทำให้หมอนรองกระดูกปิ้นไปอีกนะครับแต่ถ้าเกิดใครโชคดีไปโดนเหลี่ยมหายเอาก็โชคดีไป แต่ส่วนมากจะไม่โชคดีอย่างนั้นนะครับ <coughs> อ่ะคราวนี้ เราจะ ระมัดระวัง ในสิ่งที่เรา อาจจะทำให้เป็นได้นะครับ หนึ่งเลยครับมีคำถามเยอะเลยนะ หนูเนี่ยผ่าตัดมาแล้วนะครับหนูผ่าตัดมาแล้วหนูทำได้ไหมท่าของจ่า ถ้าผ่าตัดมาแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วมีเหล็กอยู่ข้างในนะเพราะมันจะมีเหล็กไทเทเนียมนะเหล็กกันสนิมนะล็อกไว้ที่ L4 L5 ประมาณ3ข้อนะ คนที่มีเหล็กอยู่เนี่ยห้ามทำนะฟังดีๆนะครับคนที่มีเหล็กอยู่ห้ามทำท่านี้เด็ดขาดนะครับเพราะมันอาจจะทำให้เหล็กหลุดได้นะครับเพราะฉะนั้นห้ามทำนะครับ แล้วคนที่ผ่าแล้วไม่มีเหล็กล่ะ ถ้าคุณผ่าตัดแล้วคุณไม่มีเหล็กแล้วแผลที่คุณผ่าตัดพักฟื้นเกิน1ปีแล้วสมานแล้วทำได้ครับทำได้อาการดีขึ้นแน่นอนนะครับ มาคราวนี้มาดูวิธีรักษานะครับ อย่างแรกเลยท่านผู้ชม เข้าใจก่อนนะหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทเราจะดึงมันกลับมาเราจะดึงมันกลับมาครับด้วยการง้างกระดูกออกหลายคนตกใจเฮ้ยกระดูกสันหลังง้างได้ด้วยเหรอ ได้ครับเหมือนนิ้วนี่แหละมันคือกระดูกมันง้างได้หมดอ่ะเห็นว่าเราต้องศึกษาวิธีทำนะฮะดูดีๆนะฮะ <coughs> เราจะอ้าขาออกประมาณนี้ครับ45 องศาอย่างมั่นคงนะครับ เราจะดึงกระดูกสันหลังให้ยืดออกจากกันแล้วนะครับด้วยการใช้แขน เป็นไม้ค้ำเราจะงัดออกนะครับแขนจะต้องตรงทั้งสองข้างเวลาทำนะครับท่านผู้ชมเอานิ้วชิดติดกันแบบนี้นะครับ แล้วนิ้วหันเข้าหากันอย่างนี้นะฮะ ใช้สันในมือนี้นะครับ ไว้ที่ขอบเกงในนะครับจากนั้นใช้อุ้งมือสองข้างดันไว้นะครับดันหน้าขาไว้ที่ขอบเกงในนะดันหน้าขาเสร็จปุ๊บย่อเข่าลงไปครับ แขนตั้งฉากนี้เห็นไหมแขนจะตั้งฉากตรงสองข้างนะฮะพอแขนตั้งฉากตรงสองข้างปุ๊บ ให้ผู้ชมก้มไปครับ นี่ฮะมันก็อยู่ลักษณะนี้นะฮะแขนจะค้ำละเราจะรู้สึกตึงกระดูกสันหลังละ นะฮะจากนั้นก็โยกครับ30 ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมครับโยกอย่างนี้ให้ได้30 ครั้งนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน4เวลามันจะหายเร็วมากนะครับ ผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมจับตาดูดีๆนะฮะ นิ้วชิดติดกันขอบ สันในมือไว้ที่ขอบกางเกงในนะครับแล้วก็ใช้อุ้งมือดันหน้าขานะครับจากนั้นย่อเข่าลงไปดันตัวเองขึ้นแขนสองข้างตรงนะครับ ก้มครับแขนสองข้างตรงแล้วโยกครับ30 ครั้งนะครับ นับไปให้ได้30 ครั้งเวลาทำอย่ากั้นลมหายใจนะครับ เอาละ นี่คือท่ารักษาพอเราก้มไปเนี่ยเราโยกไปอย่างเงี้ยเราก็ดันไปด้วยนะครับ ดันไปด้วยเพื่อให้กระดูกสันหลังยืดออกจากกันครับถ้ามันยืดออกจากกันเมื่อไหร่ มันจะมีเสียงกระดูกสันหลังลั่นครับดังเหมือนลูกระนาดครับดังกรึบ ก็แสดงว่ากระดูกสันหลังนั้นง้างออกจากกันแล้วครับกรึบ หมอนรองกระดูกทั้งหมดก็จะไหลกลับเพราะมันเป็นรากมันเป็นวุ้นนะมันไหลกลับมาได้ครับ พอมันไหลกลับมาที่เดิมมันก็คลายเส้นเลือดเส้นประสาทครับหายเลยทันที นะครับฟังเหมือนง่ายนะแต่ทำยากมากนะครับคราวนี้ท่านผู้ชมเข้าใจหลักการแล้วนะอย่าให้ใครมาหลอกนะครับมันจะดึงกลับมาได้นะครับ โอเค อ่ะคราวนี้ปัญหาครับ ข้อที่1เลย ไม่มีใครทำแขนตรงได้ครับภายใน1อาทิตย์ไม่มีครับน้อยคนมากที่จะทำได้นะครับ ส่วนมากแล้วพอก้มลงไปเนี่ยแขนก็จะงออย่างนี้ครับ จะงออย่างนี้ฮะ ทำเท่าไหร่ก็เอาแขนยัดเข้าไปอย่างผมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องทำให้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้นะทำยังไงถึงจะทำให้ได้นะครับ แต่กรณีนี้ มันจะมีเคล็ดอยู่นิดนึงนะท่านผู้ชมนะดูดีๆนะ ตอนที่ผมเนี่ย ย่อเข่าแล้วก็ทำเนี่ยแขนตรงสองข้างเห็นไหมแล้วผมก็ย่อกลับ ก้มลงพอโยกเสร็จ30ครั้งเวลาจะกลับคืนสภาพเดิมให้ย่อเข่ากลับอย่างนี้ครับ แล้วก็ดันตัวเองขึ้น นะครับอย่าลุกแบบผมนะครับอย่าลุกขึ้นมาอย่างนี้นะผมหายแล้วนะท่านผู้ชมที่ยังไม่หายเนี่ย ย่อกลับครับ นะ อยู่อย่างนี้ใช่ไหมพอจะลุกก็ย่ออย่างนี้ครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นมานะครับมันจะเซฟกระดูกสันหลังท่านนะฮะ เอาละ คราวนี้ การจะทำให้แขนตรงมีหลักอยู่3ข้อ พูดผิดการที่จะทำท่านี้มีหลัก3ข้อ หลัก3ข้อท่านผู้ชมต้องจำดีๆและทำให้ได้นะครับถ้าท่านผู้ชมทำได้3ข้อนี้ หายแน่นอนเชื่อผมนะครับเพราะเพื่อนๆหายกันเป็นพันเป็นร้อยคนละท่านผู้ชมก็ต้องหายเหมือนกันนะครับข้อที่1แขนต้องตรงครับแขนต้องตรงนะฮะ แขนต้องตรงนะครับตรงเปี้ยเลยสองข้างนี่คือข้อที่1นะครับวิธีจะทำให้แขนตรงได้คืออะไร ฝึกครับท่านผู้ชมเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนรอบละ30ครั้งถ้าไม่ไหวก็ลดลงไปเหลือรอบละ10ครั้ง15ครั้งกันแล้วแต่แต่ต้องทำทุกวัน ถ้าท่านผู้ชมทำทุกวัน ภายใน1เดือนแขนจะตรงอัตโนมัติมันจะตรงเองเลยครับท่านผู้ชมจะแปลกใจเลยว่าเอ้ยเอาตรงแล้วนี่นั่นแหละมันตรงแล้วครับถ้ามันตรงมันจะเห็นผลเลยครับเห็นผลมากๆถ้ายังไม่ตรงก็ยังไม่เห็นผลจะมีอาการเจ็บปวดมากขึ้น การทำท่าผมเนี่ยจะมีอาการเจ็บปวดมากขึ้นในเดือนแรกเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับมันเจ็บแน่นอนนะครับ ข้อที่1ผ่านแล้วนะครับ เกร็ดข้อที่1ครับถ้าเกิดกลัวมือหลุดนะฮะถ้าเกิดกลัวมือหลุดให้เอามือครับขยุ้มกางเกงไว้ครับกำกางเกงไว้นะฮะกำกางเกงไว้แน่นๆครับแล้วก็ดัน อย่างเงี้ย เอามือกำกางเกงไว้ถ้าเกิด ไม่กำก็เอามือล้วงเข้ามาในกระเป๋ากางเกงก็ได้แล้วก็ทำนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ผ้าขาวม้าครับมัดพาดก้นมาไว้ตรงหน้าไม่ใช่มัดเอวนะมัดพาดก้นเอาไว้ตรงหน้าแล้วก็เอามือจับผ้าขาวม้าทำ ก็สามารถทำให้แขนตรงได้ไวขึ้นนะครับอ่ะเกร็ดข้อที่1ไปแล้วนะข้อที่2คืออะไรอย่ากั้นลมหายใจอย่ากั้นลมหรืออย่าเกร็งตัวนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านเกร็งท่านกั้นแล้วเนี่ย มันจะทำให้ท่านหน้ามืดแล้วก็เป็นไข้แล้วข้อสุดท้ายคือมันไม่ดังสักทีเพราะเราเกร็งผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับนิ้วนะฮะ นิ้วผมจะดึงนะผมเกร็งไว้นะมันไม่ดังหรอกเพราะเราเกร็ง นะแต่ถ้าเราไม่เกร็งมันจะดังนะครับ นะ ผมดึงไปเมื่อกี้แล้วด้วยอ่ะมันก็จะดังใช่ไหมเพราะเราไม่เกร็งนะครับหลักการเดียวกันก็อย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับคราวนี้ท่านผู้ชม มนุษย์เราอ่ะมันมักจะเกร็งจะกั้นเวลาเราเจ็บถ้าท่านผู้ชมทำปุ๊บเนี่ย มันเจ็บปุ๊บเนี่ยธรรมชาติมันจะเกร็งเลยครับกึก เสร็จเลยนะฮะเพราะเราดันเกร็งเพราะตอนมันเจ็บไงมนุษย์เจ็บมันต้องเกร็งต้องกั้นการฝึกฝนก็คือพยายามตั้งสมาธินะครับพยายามตั้งสมาธิสูดลมหายใจลึกๆนะฮะอย่ากั้นอย่าเกร็งเจ็บก็อย่ากั้นอย่าเกร็งก็ทำไปเรื่อยผ่านไปแล้วข้อที่2นะครับ1 2ง่ายๆนะแขนต้องตรงอย่ากั้นลมหายใจข้อสุดท้ายครับต้องทำให้แรง คือต้องทำให้แรงนะฮะท่านผู้ชมดูนะ แขนตรง ก้ม โยกแรงๆครับโยกให้แรงที่สุด นะครับข้อที่3มันถึงจะดังนะครับแต่ว่าฟังให้ดีก่อนนะฮะหลายคนไม่ฟังแล้วชอบไปทำเลยนะครับ การที่จะทำแรงๆได้นั้นท่านผู้ชมจะต้องผ่านข้อ1ข้อ2ก่อนนะฮะ ข้อ1ก็คืออะไรแขนต้องตรง ข้อ2ก็คือไม่กั้นลมหรือไม่เกร็งถ้าท่านผู้ชมผ่าน2ข้อนี้แล้วก็ทำข้อที่3ได้ก็คือทำแรงๆเลยทำให้แรงเลย ฟังดีๆนะฮะผ่านข้อที่1ข้อที่2แล้วถึงจะทำข้อที่3ได้ทำแรงๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่3เนี่ยก็เอาไว้ทำในเดือนที่2เมื่อมั่นใจแล้วว่าข้อที่1ข้อที่2ทำได้โอเคไหม โอ้แดดแรงมาก คราวนี้3ข้อถ้าทำได้แล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะหายเนี่ยมันสูงมากนะท่านผู้ชมมันสูงมากๆเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องตั้งใจ ทำอย่าขี้เกียจทำผมรู้ว่าตอนทำมันเจ็บมันทรมานแต่เราไม่รู้จะทำยังไงเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วท่านผู้ชมฟังดีๆนะครับเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะฮะเพราะว่าเราไปทุกที่แล้วไม่ว่าจะเป็นการกินยารักษาทุกทางฮะเราไปหมด สุดท้ายหมอบอกให้ผ่า เราก็ยังไม่อยากผ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับลองทำดูไม่เสียหายรับรองท่านผู้ชมจะต้องมีอาการดีขึ้นแน่นอนนะครับอ่ะอันนี้เป็นถึงเกร็ดเล็กๆน้อยๆละ หลายท่านทำมานานละอันนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ทำมานานละแล้วไม่หายสักทีนะฮะ6 เดือน7 เดือน8 เดือนไม่หายเลยนะครับ ข้อแรกสังเกตนะสังเกตเลยว่าเราทำถูกไหมทั้ง3ข้อข้อแรกนะถ้าถูกแล้วข้อที่2เรารู้หรือเปล่าว่าเราเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะฮะบางคนทำไปทั้งที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นหรือเปล่าไม่รู้แต่อาการใกล้เคียงก็ทำนะครับเพราะฉะนั้นไปตรวจก่อนนะครับว่าเราเป็นหรือเปล่านะถ้าเป็นแล้วค่อยทำนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ข้อสุดท้ายนี่ก็คือเป็นเทคนิคก็แล้วกันถือว่าเป็นเทคนิคดีกว่า การที่ทำแล้วไม่หายสักทีนะครับ เดี๋ยวมันจะงงกันใหญ่เนาะเดี๋ยวมันจะงงกันใหญ่เอาเป็นว่าข้อที่3เลยแล้วกันข้อที่1ทำถูกหรือเปล่านะครับตรวจดูนะครับข้อที่2เป็นหรือเปล่านะตรวจดูให้แน่นอนนะครับข้อที่สุดท้ายข้อที่3แล้วนะข้อที่3แล้วข้อสุดท้ายแล้วนะ เราเป็นพังผืดหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆท่านไม่รู้ว่าเป็นพังผืดหรือเปล่านะครับ คำว่าพังผืดเกิดจากอะไรมันจะเป็นพังผืดเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆเม็ดสาคูเป็นตันๆตื้อๆนะครับเป็นเม็ดเขาเรียกว่าไขมันเกาะตัวนะครับ ซึ่งมันจะเป็นบริเวณหลังนี่แหละแผ่นหลังสองข้างให้ลองกดให้คนอื่นกดดูก็ได้ กดดูว่าข้างใดข้างหนึ่งมันแข็งไหมมันแข็งเป็นเม็ดๆเนี่ยแสดงว่าท่านเป็นพังผืดแล้ว นะครับพังผืดก็คือชั้นไขมันเกาะ เหมือนกับไอ้ลูกกลมๆกล้ามเนื้อที่เบ้าก้นมันจะคล้ายๆกันนะฮะถ้ามันเกาะเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะทำท่านี้ลั่นยากแล้วเพราะว่ามันได้เกาะกระดูกไว้แล้ว นะครับแล้วมันเกิดขึ้นได้จากอะไรก็พวกที่กินยามากครับฉีดยามากครับแล้วปล่อยให้ปวดเรื้อรังครับกล้ามเนื้อก็หดตัวนะครับ โอเคนะ3ข้อเนาะ ไปเช็คดูนะเช็คดูนะฮะอ่ะสุดท้ายคือเทคนิคนะฮะเทคนิคที่ท่านหลายท่านทำแล้วก็ไม่ดังสักทีนะวันนี้ผมสอนให้นะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ผมก็ทำเหมือนเดิมนี่แหละครับเอานิ้วไว้อย่างนี้นะครับงอเข่าแล้วก็ดันนะครับจากนั้นก่อนจะทำเนี่ยท่านผู้ชม ดันแขนให้ค้างไว้อย่ากั้นลมนะดันแขนค้างไว้แล้วก็ส่ายสะโพกอย่างนี้ครับ ส่ายครับมันจะได้ยินเสียงกระดูกลั่นอาจจะจากหัวไหล่บ้างอาจจะจากส่วนไหนบ้างก็ตามนะฮะส่ายไปก่อนนะฮะ พอส่ายเสร็จปุ๊บมันจะเสียวๆที่ก้นแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมโยกเลยครับส่ายให้กระดูกมันเคลื่อนนิดๆนะฮะแล้วก็โยกครับ นี่ฮะ อย่ากั้นลมหายใจนะครับ นี่คือเทคนิคมันจะดังง่ายขึ้นครับมันจะดังง่ายขึ้นสำหรับท่านผู้ชมที่ทำมาหลายเดือนแล้วไม่หายนะลองเอาไปใช้ดูนะครับ อ่ะมาถึงตรงนี้ ก็เป็นกำลังใจท่านผู้ชมนะพยายามทำทุกวันอย่าขี้เกียจทำนะครับอย่าขี้เกียจทำนะครับ สำหรับใครที่ ชอบรายการผมนะแล้วก็เห็นว่ารายการผมมีคุณค่า ต่อสังคมต่อโลกใบนี้นะครับสามารถจะสนับสนุนรายการผมได้ครับด้วยการโดเนตตามเลขที่บัญชีนี้นะครับ วิโรจน์แซ่ลิ้มนะครับธนาคารกรุงเทพนะครับ เท่า <coughs> ไหร่ก็ได้ครับแล้วแต่ศรัทธานะครับ รายได้ที่ได้มาก็จะนำไปพัฒนาช่องให้ดีขึ้นนะครับอุปกรณ์การถ่ายทำอะไรพวกนี้นะให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าสามารถเป็นไปได้ดังหวังนะครับมีจำนวนที่มากมหาศาลก็จะเปิดสถานที่นะครับ เพื่อที่จะสอนท่านผู้ชมตัวต่อตัวเลยผมจะเปิดเสาร์อาทิตย์นะ แล้วก็มาหาผมเลยผมก็จะสอนจัดท่าทางให้บำบัดให้ง่ายๆ เจอตัวเป็นๆโอกาสหายสูงนะเพราะผมจะดูท่าทางถูกไหมผมจะประคองท่านผมจะทำให้ท่านดูญาติพี่น้องก็มาได้นะ ผมจะถ่ายทอดให้เลยนะครับจากตัวผมโดยตรงนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะฮะหลายๆท่านเลยนะฮะที่ทำอยู่ตอนนี้นะอย่าเพิ่งไปถอดใจนะครับอย่าเพิ่งท้อใจอย่าคิดว่ามาผิดทางนะครับถูกทางแล้วนะครับ หายแน่ๆถ้าทำตามที่ผมสอนทั้งหมดนะครับอย่าขี้เกียจทำนะครับอย่าไปแบบเจ็บแล้วไม่ทำนะทำนะครับอย่าขี้เกียจทำอยากให้หายทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ท่านผู้ชมเพื่อที่คลิปนี้จะได้ส่งต่อไปยังผู้ป่วยที่ แย่แล้วนะครับที่เขาไม่เห็นเลยเขาไม่รู้วิธีรักษาเขารักษามาจนหมดตัวแล้วไม่เหลือเงินแล้วนะครับญาติพี่น้องหนีหมด นะครับครอบครัวแตกสลาย เมื่อเจอคลิปนี้นะครับเหมือนแสงสว่างนะครับเขาก็จะดีใจมากแล้วถ้าเกิดเขาได้อ่านคอมเมนต์จากท่านผู้ชมแล้วเนี่ยเขาก็จะมีพลังใจมากขึ้นเป็น 2-3 เท่านะอยากจะหายเหมือนท่านผู้ชมนะก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กลับมาลงคอมเมนต์ดีๆที่มีพลังให้กับผู้ป่วยท่านใหม่ท่านผู้ชมก็ได้บุญไปกับผมด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสถานที่สวยๆครับ เขาเรียกว่า ศูนย์วัฒนธรรมนะครับสวยมากนะครับสมัยร.5 นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม